หลังจากเคยรีวิวเรื่องก๋านแต่งหน้าต๋ามภาษาแบบบ้านๆมาแล้วนะเจ้าเนาะ ต๋ามภาษาคนตี้มันเยียะบ่ใค่จ้าง ต่อไปก็จะเป๋นก๋านรีวิวเรื่องก๋านเช็ดเครื่องสำอางออกนะเจ้า ทุกคนนะเจ้าตี้ใจ๊ครีมรองพื้น ใจ๊เบสครีมนะคะ หรือว่าใจ๊แป้งพัฟอัดแข็ง จะต้องมีก๋านใจ๊เครื่องสำอางบางตั๋วตี้เช็ด เช็ดเครื่องไอ้ตี้เฮาแต่งหน้าออกเหียก่อนนะเจ้า แล้วถึงจะไปล้างโฟมล้างหน้าปกตินะเจ้า ถ้าเฮาบ่เยียะแบบอี้นะ หน้าเฮาจะเป๋นสิวนะเจ้า เพราะว่าไอ้ตั๋วเครื่องสำอางมันจะไปอุดรูขุมขนเฮานะเจ้า อันนี้พี่เจี๊ยบจะเอามาหื้อดูนะคะ สามสี่ตั๋วตี้ตี้ใจ๊นะคะ แล้วก็อันตี้ชอบ อันตี้ชอบแต่ไม่ได้ใช้เพราะมันราคาแพงเนาะ แล้วก็อันที่ใช้จริงในชีวิตประจำวันนะคะเนาะ อันนี้ของแถมตี้ได้มานะเจ้า นี่เป๋นเออเป็นโฟเป็นไอ้ที่เช็ดเครื่องสำอางนะเจ้า ของ Estée Lauder เหมือนกันเนาะ เนื้อมันจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ให้ดู เนื้อมันจะเป็นโฟมโฟม เนี่ยเนื้อมันจะเป็นแบบนี้นะเจ้า เวลาเราเช็ดเครื่องสำอางเราก็เอาอันเนี้ยถูถูถูนะเจ้าเนาะ ถูถูถูเสร็จแล้วเราอาจจะใช้สำลีจุบน้ำเนาะพี่เจี๊ยบชอบใช้สำลีจุบน้ำนะมากกว่ากระดาษทิชชู่เนาะเพราะรู้สึกว่าการใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยมันแห้งๆไปเดี๋ยวเซาะน้ำก่อน เซาะน้ำดื่มมาต้มวันนี้สาธิต <laughs> เซาะน้ำดื่มมาต้มวันนี้อ่ะ โอเค อันเนี้ยเราก็จะ แบบนี้เราก็จะเช็ด เครื่องสำอางออกแบบนี้นะคะ อันที่สองอันนี้เป็นสิ่งที่ชอบมากนะเจ้าเนาะ อันก่อนว่ามีสตางค์เองเนาะถ้าเงินเดือนถึงแสนมาได้นี่ซื้ออันนี้ใจตลอดเวลาเนาะนี่ยังถึงแสนเตื่อยแต่เนาะ เงินเดือนถึงแสนก็เนอะไม่ได้ไม่ถึงนี่ อ่ะอันนี้นะเจ้า เป็น cleansing cleansing cream นะของ Kanebo พี่เจี๊ยบจะบอกเลยว่าเลิศมากนะเจ้า มันจะอันละประมาณปันปลายนะเจ้าเนาะ คือคือพอเราเอานวดนวดหน้าแล้วก็เช็ดออกอย่างปันปลายเนี่ยแบบดีที่สุดชอบที่สุดเคยซื้อใช้มาแล้วนะแต่ว่าช่วงนี้ต้องประหยัดตังค์ อ่ะต้องประหยัดตังค์เนื้อครีมนี่แบบว่าละเอียดนุ่มละมุนละไม พอเช็ดเสร็จแล้วมันก็จะเช็ดออกอีมันก็ อย่า โอ้โหแบบหน้าก็จะชุ่มชื้นเหมือนเดิมบะหมี่หน้าแห้งเลยบอกว่าบอกคำเดียวว่าเลิศมากคานิโบอันนี้ ต่อไป สิ่งที่ใช้จริง สิ่งที่ใช้จริง อันที่ชอบไม่ได้ใช้ อันที่ใช้ก็ชอบอยู่นะ เพราะว่าเขานะ เพราะว่าเขาก็แบบโอเคไงในชีวิตของมนุษย์เงินเดือน แค่นี้ อะอย่างก็ กานิเย่อะ ใช่ไหม เออ การ์นิเย่ สีนี้นะเจ้า สีนี้ข้างบนมันจะเป็นแบบว่า Micellar Oil Cleansing Water มันจะผสม oil หันก่อ น้ำมันมันแยกจั๊น แล้วก็อันตังลุ่มเนี่ยมันจะเป็นน้ำคลีนซิ่ง เวลาเฮาจะใจ๊ เฮาจะเขย่าเปิ้นก่อนเนอะ เออ เขย่า เขย่าเปิ้นก่อน แล้วทีนี้เฮาก็จะเอาใส่สำลี แล้วก็เช็ดหน้าเฮา กู้เตื้อแต่ก่อนเนี่ยคือใจ๊สีชมพูนะเจ้า สีชมพูนี่พอดีแบบว่าเหมือนที่พี่เจี๊ยบบอกเนาะ พี่เจี๊ยบนี่เป็นคนที่แบบว่าผิวแพ้ง่าย ก็เลยซื้อสีชมพูมาใจ๊ แหนมบ่ปอถูกกว่านี้ไปแหมประมาณ สามสิบสี่สิบ บาทนะ ทีนี้น้องที่ทำงานเปิ้นบอกว่า พี่เจี๊ยบ แบบ พี่เจี๊ยบลองใช้ตัวนี้สิที่เป็นตัวออยล์ หนูว่าเออเช็ดแล้วหน้ามันจะไม่แห้งนะคะ แบบ เออ ไปซื้อมายอมจ่ายสตางค์เปิ้มสี่สิบบาทเนาะ เช็ดแล้วปรากฏว่าถูกใจ หน้าบ่แห้งแต๊ แล้วก็หน้าบ่แห้งแล้วก็มันหอมๆนะ เออ มันหอมๆแบบโอเคเลยอะ สองร้อยไป คือเอาสตางค์ไปสามร้อยได้ทอนอยู่ อ่ะ เขย่าก่อน แล้วเราก็เอาใส่สำลี อันนี้นะ ที่ซื้อแบบนี้เพราะอย่างก็มันเช็ดได้หมด ตึงแก่นต๋า ตึงปาก ตึงหน้า เช็ดได้หมด แบบว่าครบจบในอันเดียวเนาะ นี่ก็จะไปเช็ดให้ดู เนี่ยก็ เออ เช็ด ก็จะเช็ดแบบนี้ ก็เช็ดออก แล้วก็หอมๆตวย เนี่ย เข้าท่า แล้วก็บ่แปงตวย สองร้อยปลาย ปอซื้อได้ก็ เออ แค่แบบเช็ดเครื่องสำอางออกอะ แล้วก็ทีนี้ก็เดี๋ยวเฮาก็ไปล้างโฟมล้างหน้าอยู่แล้วมันก็ แต่ถามว่าถ้าจะใจ๊อันปันไปนี่คือแบบเลิศที่สุด แต่ว่าเหมือนที่พี่เจี๊ยบบอกอะ ก็คือเฮาใจ๊สวยที่สุดในราคาถูกที่สุด สวยที่สุดในราคาถูกที่สุด ก็คือเครื่องสำอางเหมือนที่ว่าเนาะ ถูกกับแปงซื้อสลับกันไปนะเจ้า อ่ะ เนี่ยก็คือเช็ดหน้าเช็ดตา เนี่ย เนี่ยเองก็ โอเค ก็สองร้อยไป โอเค คลิปนี้ปอก่อนสั้นๆง่ายๆ บ๊ายบายค่ะ